น้ำทั้งนั้นเลยตัว
พ่อออกน้ำทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยพาทุกคนมาตีผึ้งทั่วไทยที่จังหวัดเชียงใหม่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาอยู่ใกล้ชิดมากเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นรังผึ้งนะคะเดี๋ยวจะบอกว่ารังใหญ่มากไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอติดตามรับชมคลิปเลยนะคะ ว่าพ่อจะตีออกมาแล้วจะหัวน้ำเยอะขนาดไหน ก็ต้องขออภัยที่ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ตอนนี้พอดีว่าประสบอุบัติเหตุค่ะทุกคนรถล้มนะคะ ที่คนถามกันเข้ามาว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตา <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวติดตามรับชมคลิปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พ่อกำลังทำครบอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งเหมือนเดิมนะคะ
ใบตองกล้วยหนูใบตองกล้วยน้ำไม้แห้ง
ค่ะ
แล้วก็หญ้าสดอะไรก็ได้หุ้มนะครับผม
ก็จะเข้าไปข้างใน
ทำให้เกิดควันอย่างเดียวผึ้งหลวงนะ บางคนถามผมว่าใช้อะไรทามึงไม่มีนะครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรทาตัว
<laughs>
นะไปทาให้มันเหม็นนะห้ามใช้พวกสารเคมีอะไรไม่ไม่มีนะครับ
ไม่มี
บางคนเข้าใจว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวเราจะเตรียมไปข้างในกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เช้ามากเลยค่ะ ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อจะมาที่นี่เลยนะคะ ไปค่ะทุกคน ครบพร้อมแล้วนะคะ ไอ้โม่งก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนหมวกตีผึ้งนะคะ แต่ไม่ใช่ใบแบบเก่าๆอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ อันนี้เป็นอันที่พลอยกับแม็กใช้ ก็คือว่าใช้มาหลายครั้งแล้วค่ะ
ไปบ้าน
มันก็จะเก่าๆหน่อยนะ แต่ใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ กันได้เหมือนเดิม
รถกุญแจรถ
นี่ก็เป็นรังผึ้งนะครับ เรา มารอบที่สองนะครับผม รอบแรกเนี่ย เราปาดหัวน้ำไปรอบนึงนะครับ ที่ว่าหัวน้ำใหญ่กว่าถังนะครับ ที่ ตัดแล้วมันจะหล่นเลยนะครับผม ตอนนี้หัวน้ำก็ นูนอวบขึ้นมาแล้วนะครับผมบวมขึ้นมาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะมีหัวน้ำใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ
อันนี้เราก็รออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน จ้ะ
เฮ้ยเอา
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยถอยกันมันต่อยกล้องยับเลยพี่ต้น ต่อยกล้องยับเลย
ขึ้นไปแล้ว
ครับ อันนี้เราโบกควันเรียบร้อยนะครับโหหัวน้ำใหญ่มากเลยนะครับผม อันนี้คือหัวน้ำรอบสองนะครับ แต่รังนี้ถอดไปรอบนึงนะเพราะว่าเราทิ้งไว้นะครับ ก็คือช่วงตรงกลางมันนะ เราทิ้งไว้รอบนึงมันก็จะเจิมออกมาช่วงล่างนะครับ
ขาดหมดว่าพี่ทศอยู่ป่ะ
อ๋อ
น้ำทั้งนั้นเลยตัว
พ่อออกน้ำทั้งนั้นเลยไปทางผาบ้านอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
เฮ้ย
นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน
น้ำทั้งนั้นเลยตัว
พ่อออกน้ำทั้งนั้นเลยหลังใหญ่เท่าฝาบ้านอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ทุกคนขอฝากไว้ด้วยนะคะ หมวกตีผึ้งใบละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เพจหญิงพลอยเลยนะคะ <laughs> เป็นไงแม็ก
ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นทุกคลิปเลยนะคะพวกเรา
น้ำใสเลยนะครับที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยน้ำใสสวยนะครับ อันนี้เราทิ้งไว้เหมือนเดิมไง
ฮะ
รังข้างล่างเนี่ย
เออ
เราว่าเอาหมดเลยรอบเนี้ย
จะปล่อยไว้แล้วหมด หมดเลย หมดเนาะ เปิดมาหน้าทิ้ง
นี่นี่ก็มาแล้วนะคะทุกคน พี่เขาไปเอามาให้นะคะ อ๋อ
เรามาดู สินค้ากันเต็มถังเลย
เต็มถังเต็มถังเลย <laughs> มีตัวอยู่ เต็มถังเลย
เต็ม ก็คือตัวอ่อนเต็มถังหัวน้ำต้องพูดถึงครับเดี๋ยวให้ดูแน่นอน
พูดตัวบินอยู่เลย ตัว
โปรเจ็ดอะ โปรแม็กก็อยู่ที่หนูตัวนึงนี่ ใช่ปะใช่ดิ
เก็บกล้องให้หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันไหนแม่อ่อนอ่ะ
อ๋อมันยกไม่
ได้มานะครับรังผึ้งมาตีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับรอบนี้
นี่นะแม่เนี่ย เดือนนี้ดิ
อันนี้แล้ว เอาให้เปิดหมดเลยก็ได้ละสองอันน่ะ เอาให้เปิดสองชิ้น
มันก็สร้างห้างมันเวยเหมือนกันเนาะ
ครับแม่
<laughs>
ไอเอานี่ไปตัวลูกเอานี่ไปให้เปิดเลย
ค่ะ สองแผ่น
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ค่ะทุกคนหัวน้ำนะคะ
ใช่ มัน
ใหญ่มากหัวน้ำ
มันมีอย่างนี้
เดี๋ยวกลับไปบ้านไปบีบ
ถ่ายตัวอ่อนที่พี่ทศด้วยน่ะ
หัวน้ำปิดตาที่สวยนะครับก็คืออย่างที่เห็นบนต้นนะ
ค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปช่องหญิงพลอยนะคะแล้วก็ฝากหมวกอีโม่งนะคะแล้วก็ลูกทอยไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะสินค้าอะไรก็ทักกันเข้ามาได้ที่ข้อความเลยนะคะรีวิวก็มีให้ดูในเพจนะคะจะเป็นคลิปเรียวหรือว่าคลิปวิดีโอก็มีให้รับชมนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเจอกันต่อไป อี พี หน้าว่าจะไปตีผึ้งที่ไหนขอบคุณค่ะบ๊ายบายแม็กบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีครับ
หุยไอตัวนี้ นี่นะคะทุกคนเรานั่งไปกับรังผึ้งเลยนะคะนี่อันนี้คือกระแป้งผึ้ง <laughs> กลับบ้านกันนะคะทุกคน แล้วก็รอติดตามด้วยนะคะว่าต่อไปจะไปที่จังหวัดอะไรนะคะทุกคนค่ะ ผึ้งนั่งตรงนี้ผึ้งมันจะต่อย แล้วบอก
ไม่ต่อยครับ
ไง ไม่เป็นไรถ้าต่อยก็มีไฟแช็กแล้วก็มีครบด้วย อันนี้ก็จะเดินทางกลับจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะ ใครที่สั่งหมวกตีผึ้งไว้ก็ส่งได้วันจันทร์เอ้ยวันจันทร์และวันเสาร์นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวกลับไปทำก่อนนะคะพอดีว่าไม่ได้เอาติดมาด้วย ตอนนี้เป็นน้องหล่อลี่อยู่นะ <laughs> เปิดแมสไม่ได้นะคะเดี๋ยวทุกคนตกใจ เออ